สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุภูสกลครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมนะครับสวัสดีอยู่ที่ โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม นะครับก็เช่นเก่าเช่นเคยครับช่วงนี้ช่วงว่างการว่างงานนะครับเด้อ พี่น้องเอ้ยครับ ฝากไว้นั่นแม่ครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมเช่นเก่าเช่นเคย นะครับโอ้ ช่วงนี้ก็ว่างนะครับเด้อก็มีออกงานแน่ อ่าหน่วยสองหน่วยนะครับอ่า เป็นกำลังใจให้ผู้บ่มีงานเด้อครับเด้อก็ดีใจกับผู้ใดมีงานก็อ่า ผู้ใดมีงานก็ไปนะครับไปบ่มีงานก็รอต่อไปเนาะครับเนาะอ่าสู้ๆครับ สำหรับ ผู้ผลิตเครื่องเสียงอ่านะครับชาวเครื่องเสียงเรา เออผู้ใดมีงานก็ไปนะครับผู้ใดบ่มีงานก็จอดนี่นะครับ อ่าสู้ๆกันต่อไปธรรมดานะครับ เศรษฐกิจเฮาว่าท่านดีคักนะครับ อนาคตคงสิดีนะครับเนาะเศรษฐกิจคงสิดีกว่านี้เนาะครับเนาะงานก็สิหลายนะครับ บนสายยันทราบว่าสิเป็นรถแห่กับเวทีเครื่องเสียงนะครับรถติดเครื่องเสียงสิบสองล้อก็ว่างการว่างงานครับรถแห่หน่อยแห่ใหญ่ว่างบัดครับผมพี่น้อง อ่ะฝากไปอีกน้ำแน่ครับ สำหรับทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์เฮานะครับ นะครับบริการเวทีเครื่องเสียงหมอรำนักดนตรีนักร้อง เดนเซอร์นะครับครบวงจรครับผมภาพยนตร์จอเล็กจอใหญ่ครับผมนะครับ อ่านี่นะครับทีมงาน อุบลสายัณต์ซาวด์นะครับนะ สู้ๆกันต่อไปครับสำหรับ คนที่ว่างงานอยู่ตอนนี้อ่าทีมงานผมเองครับ <laughs> อุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดออนทัวร์สองครับผมเอ๊ะนี่ครับ อนาคตจะได้ตู้ไม้นะครับ สิ้นเดือนนี้ครับ ตอนนี้กำลังทำ ตู้ เสียงแหลมครับนี่ครับโฟร์ไฮนะครับเนาะนี่ครับโดยทีมงานผมเองเขาทาสีไปเรียบร้อย ผมเพิ่งมาจากยโสธรครับไปเที่ยวยโสธรไปหากินปูกินปลา ทางยโสครับ ปลาขอนปลาสาปลาหลุมบ้านเขาเอิ่นปลาหลุม ทั้งเขาเอิ่นปลา ปลาเลี้ยงในสาเนี่ยนะครับไปสูบน้ำออกเก็บปลา อ่านี่ครับตู้อาร์เมเจอร์ นะครับเราจะใช้เปลี่ยนเป็นตู้อาร์เมเจอร์ข้างละสิบใบครับอาร์เมเจอร์ นะครับจะมีเสียงแหลมข้างละใบนะครับรวมกันเป็นสิบใบข้างละสิบใบโอ้อลังการงานสร้างแน่นอนครับ สำหรับอุบลสายเก่า หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดออนตัวสองนะครับ ตอนนี้ใส่แบน ใส่เศร้าเออ มันอ่ะบ่ สุดยอดซ้ำมันไม่เจอเขาแล้วครับบ่ชัดเจนซ้ำมันไม่เจอเขา เออหมอน้ำหมอกหมอน้ำมูเขามักเนี่ยนี่อ่าเดี๋ยวไปหมอน้ำมูแล้วครับเนาะเพิ่นก็เลยสั่งเอาเมเจอร์มาแล้วสิ้นเดือนไปรับของได้เลยบ่กับเฮียซงนะครับ อำเภอประทายนะครับเนาะจังหวัดโคราชนครราชสีมาครับผม เออนี่ครับทีมงานเฮาก็ เอาละครับทีมงานกับ ไปน้ำกันช่วงนี้คือหน่วยใดมีงานกะผู้ใดว่างก็ไปน้ำกันกับอื่นไปน้ำกัน ซอยกันครับเออย่ำดูแลกันซึ่งกันและกัน ย่ำไผบ่มีงานเกิดกันไปน้ำเออต่างฝ่ายต่างมีงานก็จังอยากแยกกันไปเนาะครับเนาะอ่าสู้ๆครับสำหรับชาวเครื่องเสียงชาวเครื่องเสียงทุกๆท่านครับผม ผู้ใดที่ว่างการว่างงานก็สู้กันต่อไปนะครับเพราะว่าได้ลงทุนมาหลายแล้วเนาะครับเนาะเออลงทุนมาหลายนะครับสนใจมากเลยครับ การติดเครื่องเสียงในบริษัทง่ายๆนะครับมันต้องลงทุนสูง กว่าจะได้ทุนขึ้นนี่ก็หลายปีเติบผู้ได้ครับ อ่ะคันบ่คนมามักอีหลีก็ บ่กล้าเฮ็ดได้ครับเนาะนี่ลำรถแห่ นี่ครับ นี่ครบวงจรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อยากจ้างอิหยังนักร้องเป็นสื่ออยากได้นักร้องผู้ใด ทั่วฟ้าเมืองไทยครับติดต่อท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ได้เลยครับผมเออ เวทีเครื่องเสียงเขาก็ มีครบวงจรเออ อยากได้เวทีอยากได้เครื่องเสียงอยากได้หยังก็จ้างเอาโลดครับอยู่นี่มีบัด ภาพยนตร์จอหนังเออจอ แอล อี ดี มีทุกสิ่งทุกอย่างครับอ่า ครับ แล้วผมก็บ่ได้ไปไสมาไสก็อยู่แต่บ้านแน่ก็ไปทางยโสแน่ไปบ้าน ไปเด่นทางยโสครับช่วงนี้บ่มีงานครับมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบ เออยี่สิบยี่สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดครับแล้วก็ยี่สิบสองมาจนตอนนี้ก็คือว่างงานผลนั้นมีคืองานอยู่วันที่สิบเอ็ดกุมภานะครับเด้อทางศรีสะเกษครับโอ้อีกหลายมื้อสิบกว่ามื้อเหมือนครับอ่ะสู้ๆกันต่อไปรอคอยกันต่อไป อ่าบ่ว่ากันกับช่วงนี้บ่มีงานเนาะครับเนาะ เพราะว่าเวทีเฮา บ่ได้ รับงานไว้แต่ก่อนแต่ปีที่แล้วเพราะว่า เออ ไปกับวงประจำเพิ่นก็ได้เซาใช้ก็ได้งานเฮาก็บ่ได้รับไว้ตั้งแต่ปี แล้วมันก็เลยบ่ค่อยมีงานครับผมเป็นหยังครับอ่ะตั้งหน้าตั้งตาสู้กันใหม่ครับสู้ๆกันต่อไป อ่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเนาะต่างคนต่าง ต่างไปกับต่างบ่มีงานหลายหรอกช่วงนี้อ่ะสู้ๆกันต่อไปสำหรับ ผู้สู่ผู้คนครับอ่านี่ครับ บ่เป็นหยังครับเฮา ทีมงานชาวเครื่องเสียงหูกันดีอ่ายามมียามบ่มีเนาะครับเนาะอ่ะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ให้กำลังใจ สันซาวโดยมาตลอดครับรับชมคลิปสันซาวมาตลอดนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับให้ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยตลอดปีตลอดไปเด้อนะครับเด้ออ่ะ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ